องค์ละ1,500 1แถม1ทุกองค์นะครับ ชอบ ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือใหม่หัดส่องอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันและตลอดไป <laughs> ก็ขออนุญาตนะครับ เอาของเก่านะที่ว่าเป็นพระสมเด็จละกันนะครับ เอามา เขาเรียกว่า มาปล่อยแบบ หลุดให้ FC เลยก็แล้วกันนะครับ เรื่องของราคานะครับ พอดีพี่ๆ FC มาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเปิดแบบว่ากะรวยเลยนะครับกะท่วมกะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะแต่ละองค์อ่ะผมก็ได้มาเยอะนะพี่ๆ FC ราคาที่ผมเปิดไปเนี่ยเพราะว่าผมก็อยากจะให้พี่ๆ FC ได้โทรมาคุยเล่นได้โทรมาต่อรองราคากันนะเพราะว่าผมแบบเหงาๆไงอยากให้พี่ๆ FC โทรมาต่อรองราคากันไม่ใช่อะไรนะที่เปิดไว้แพงๆอ่ะนะครับเดี๋ยวเปิดไว้ถูกๆเดี๋ยวพี่ๆ FC พิมพ์มาเดี๋ยวมันไม่เร้าใจนะ ที่เปิดแพงๆก็เพราะอยากจะแบ่ง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอานะครับ เฉพาะพระสมเด็จนะ ผมเปิดองค์ละ 1,500 บาท เอา1แถม1ท่านใดชอบก็ปิดไป ท่านใดไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ เนี่ยผมขอเอาเปิดองค์ละ 1,500 1แถม1ทุกองค์นะครับ ชอบองค์ไหนทักมาได้บอกได้โทรมาได้เลย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขออภัย เนี่ยถ้าดูแล้วชื่นชอบนะ ผมเอาองค์ละ 1,500 1แถม1ปิดองค์ไหนก็ได้นะครับ ผมแถมให้อีก1องค์เลือกมาได้เลย เม็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดิมๆอ่ะผมขายแบบว่าเอามาหลุดประชดเลยนะครับ พอดีมีเขาคอมเมนต์มาโอ้โหผมแบบเจ็บหัวใจเลยนะเขาบอกโอ้โหเปิดกาดท่วมนะ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เปิดกาดท่วมนะครับ ผมก็อยากจะเปิด ไว้ให้พี่ๆ FC ต่อคุยเล่นกันนะครับ ก็เนี่ยสององค์เมื่อกี้สมเด็จผมก็ดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนจะตีเป็นตำที่ไหนก็แล้วแต่ท่านนี่ก็เป็นวัดเกตนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ เอาไม่แพงนะครับ ผมบอกเลยวันนี้พร้อมจะแบ่งปันให้ทุกองค์ นะครับ คราบเดิมๆนะครับเนี่ย ดูความเก่านะพี่ FC เนี่ย ตอนไอ้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดไว้เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว 2,000 หรือเท่าไหร่หรือพันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยวันนี้ผมเอาเปิด 1,500 1,500 1,500 เนี่ย1แถม1ไปเลยนะครับเนี่ยองค์นี้ก็ 1,500 เพราะคลิปที่แล้วเปิดไปมีมาต่อกันในราคาไม่โดนนี่ผมเอามาเปิดประชดปิดประชดเลยนะครับ พระสมเด็จอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับปิดทอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ท่านใดชอบนะครับบอกได้ องค์นี้องค์ซ่อมนะครับไม่สวย แต่ได้ความคลาสสิก ไม่สวยแต่คลาสสิกคำนี้พอใช้ได้อยู่นะครับ ออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นปกโพหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไอองค์นี้ผมแกะออกมาจากตลับนะพี่ FC ผมแกะออกมาจากตลับ ดูผิวเขาแบบเป็นเหมือนเป็นกุดี แบบเป็นปกโพนะครับ เอาองค์ละ1,500 1 แถม 1นะครับ เนื้อหาแบบนี้ ท่านใดดูแลวชอบดูแลวถูกใจนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ FC ทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าทุกท่านนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811237716 นะครับ เปิดแบ่งราคาทุกองค์นะครับวันนี้ ครับผมก็มาต่อกันนะครับกับพระสมเด็จ ก็อันนี้น่าจะเป็นบล็อกพิมพ์ใหญ่นะครับ ท่านใดดูว่าถูกใจองค์ไหนนะครับมีราคาให้ทุกองค์เลย สำหรับเมื่อวานก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ยังแหมเข้ามารับชมมา พูดคุยต่อรองทักทายต่อรองราคากันนะครับ วันนี้เหมือนกล้องจะไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ขออภัย ถ้าดูองค์ไหนชื่นชอบก็บอกได้นะครับนี่องค์นี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปกโพอีก เหมือนกันนะครับอีกองค์หนึ่ง ช่วงนี้ผมก็เสียงอาจจะแปลกๆนะพอดีผมเป็นร้อนในที่ลิ้นด้วย ฟันคุดผมมันงอกขึ้นมานะกำลังเป็นวัยรุ่นนะครับฟันคุดเลยงอก สวยนะครับ ก็ท่านใดชอบองค์ไหนนะครับพูดคุยได้เลย เป็นเส้นอะไรไม่รู้นะ เดิมๆนะครับผิวเดิมๆ ชึบชึบ พระสมเด็จเนอะองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่เหมือนกันผมเปิดไว้ 2,000 กว่าบาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้วันนี้มาให้แบบเฉลี่ยแล้วก็แล้วแต่พี่ FC อะว่าองค์นึงจะเท่าไหร่อะนะครับ จะเอา 1,500 1 แถม 1หรือจะมาต่อ องค์ละ 1,000 ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ FC แล้วแต่พี่ FC วันนี้นะครับตามใจ FC ทุกท่าน ตามใจพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ขออภัยนะมืออาจจะสั่นนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนเดี๋ยวพี่ FC จะบ่นว่าทำไม ต้องใช้กล้องนะซูมดูมันไม่ชัดนะ ดูด้านข้างนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ต่อมาเป็น นี่ก็อย่างที่เคยเอามาโชว์บ่อยๆนะองค์นี้ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับก็เป็นแปลกๆดีแต่ผมไม่รู้เป็นกูไหนนะ ถ้าชอบ ก็สวนราคาได้นะครับองค์นี้ผมก็ไม่ส่องให้ดูแล้วกันนะครับมีประมาณ 7-8 องค์ หรือเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะดูองค์ไหนชอบนะ1 2 3 4หน้านี้4 5 6 7 8 9ใช่หรือเปล่า ใช่นะครับ จะมีหลายพิมพ์อยู่ในองค์เดียวกันลองพลิกดูนะครับ อันนี้เป็นแท้นะแต่เป็นผิวกูแต่ผมไม่รู้เป็นกูไหนนะครับผมดูเป็นพระแท้เจ้าของเก่าเขาบอกเหมือนเขา เลี่ยมเหมือนเขาแบบว่าแกะมาจากโหลไหอะไรที่เขาใช้สมเด็จไปแปะกันนั่นแหละนะ ต่อมาชุดข้างล่างองค์นี้ชุดนี้ก็จะไม่ใช่ 1,500 นะพี่ FC อันนี้ก็ที่เคยเปิดไว้ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเอาเปิด 2,500 องค์นี้ ต่อได้นะครับ หลวงพ่อไป สายเหนียว เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกเนี่ย เนื้อหาแบบคมจัดสวยจัดเลยองค์นี้ เอา 2,500 พอ ท่านใดดูแล้วชอบถูกใจต่อรองนะครับต่อรองได้ทุกองค์ชึบชึบ ต่อมาหลวงพ่อเงิน องค์นี้เปิดไว้แพง นะครับไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมอยากเปิดแพงนะครับ เอาเปิด 3,500 นะ FC องค์นี้ ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้ ไม่สวยนะครับแต่ เก่า พิมพ์นี้ผมชอบนะครับ ดูแล้วถูกใจนะครับ ของเก่าก็ต้องเป็นแบบนี้ 3,500 บาทนะครับต่อมานี้เป็น จอบเล็กนะครับ จอบเล็กพ่อเงินอันนี้ผมก็เปิดไว้ 3,500 นะ เนี่ยจอบเนี่ยแข้งติด ที่เจ้าของเขา ป้ายหม่องป้ายอะไรมาเนี่ย ผิวเดิมๆนะครับ ปึ๊บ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  ต่อมาเป็นหลวงพ่อสุขพิมพ์ตัดชิดนะ ตัดชิดกับที่เพิ่งลงไป ไม่รู้ว่าเปิดไปเท่าไหร่ลืมไปแล้ว นะครับไม่รู้เปิดไป 1,800 หรือ 2,000 หรือเปล่า นะถ้าท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ สวย สวยขยี้ใจนะครับ <laughs> นี่นะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอา1,700นะกันนี่ราคาขึ้นลงเลยนะฮะจำไม่ได้นะครับเปิด1,700 1,800นี่แหละท่านใดชอบต่อรองราคาได้นะครับ อันนี้พระสังกัจจายเนื้อดิน ผมจำไม่ได้นะว่าเขาเป็น กูไหนนะเนื้อดินนี่ครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับเนี่ยเนื้อดินสภาพดี เจ็บปากมากเลยพี่ FC เป็นร้อนในเนี่ย วันนี้ท่านใดจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกนะครับที่จะมา อุดหนุนผมก็ทักมาได้เลยนะครับคลิปนี้ผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเปิดแบ่งปันวันนี้ ชอบตรงไหนทักมาได้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ